อ้าว รับซื้อในมะม่วงหิมพานต์เหมือนเดิมนะครับเด้อ ราคาก็ขึ้นลงตามอัธยาศัย ตามเถ้าแก่โรงงานเขารับซื้อ
ช่วงนี้เท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้ 30 บาท
30 บาท
ครับ
สิปิดฤดูกาลแล้วเนาะ
ใกล้สิปิดฤดูกาลแล้ว เพราะมันบางแห่งเขาก็ไถไฮ่ไถนาเนาะ เขาไอ้จูดกกไม้ จูดต้นไม้ต้นไหล มันก็ไหม้แน่ มันก็ดำแน่ บ่งาม บางต้นก็มันหล่นแล้ว นั่นโดนมันก็ไปเคลียร์ มันก็ออกหน่อออก
สิออกหน่อแล้ว
มันบ่สวย
เฮ็ดมาจักปีแล้วยายาวเจ้า
เฮ็ดมาประมาณ 30 กว่าปีได้แล้วครับ 30
ส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือจบไปหลายแล้ว
ครับ ลูกหลานเหลนจนเป็น
นายฮ้อยนายพันก็มีแล้ว
นายพันแล้ว
<laughs> มื้อนี้มารับของผู้ใดแน่ ยายาวไปทางใด
โอ้ หลายเจ้าแล้วครับ ผมมาแต่พู้น อำเภอโพธิ์ไชยพู้น แถวนั้น ดงอึ่งสาวแห กลับบ้านแล้ว แต่ว่าอาจารย์ให้ ก็ย้อนให้มากลับมาหา มาซื้อก็เลย พวกว่ามื้ออื่นสิไปทางนาน้อยนาใหญ่แต่แล้วเลยสุวรรณพู้นครับ
ครับ
สิไปแถว
ได้มอไซค์ห้างก็เอา
ครับ คันฤดูกาล คันบ่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ ผมก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ตามร้านของเก่า ตู้เย็นตามร้านของเก่า ไปขายให้ร้านเขาชำแหละ ขายอะไหล่นะครับ
แม่ฮ้างก็ แม่ฮ้างก็เอา
โอ้ บ่แม่น อันนี้ก็เผลอๆ ก็จักหน่อย
<laughs> ไปยาวๆ เฮาบัดไปเมืองของผม
ครับ ครับ ซื้อในมะม่วงหิมพานต์นะครับเด้อ อยู่ด้านหน้าด้านในครับ เก็บไว้บ่ทันขาย มาจากท่งจากท่าจากหัวไฮ่ไปนา ต้องการสิขายกับรถรับซื้อมันครับ ไปยาวเจ้าเก่าแล้วครับ บ่อยครั้งครับเพิ่นมา มามื้อนี้ เฮียนใดมีก็หิ้วยอมาครับ มันหน่อย ถ้ามันหลายเพิ่นไปยกไปยอเอาก็ได้ครับ คันมันหลายเนาะ คันมันหน่อยก็ธรรมดาแหละ หิ้วมารับเพิ่น เพิ่นมารับซื้อแล้วครับ ตามหมู่บ้านเฮา ยายถ่าอยู่หั่น เดี๋ยวผมไปหาครับ ยายควักอยู่ทางนั้น เอาออกมาถ่าเด้อยายเด้อ เดี๋ยวผมไปหาครับ เอาอยู่บ้านอาจารย์คราวเดียว รอสักครู่ครับ
เอามาส่ง
เดี๋ยวก็ไปครับ
เอามาส่งพี้เลยก็ได้
เอามาพี้ก็ได้ โอ้ ผู้เฒ่า เดี๋ยวจะไปเอาดอกครับ <laughs> มันแดดด้วยผู้เฒ่า ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ส่วนสิเก็บได้ซ้ำนี่เนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ยายยังบอกให้ถ่าอยู่หั่นวะ
ได้มาจักโลยายมื้อนี้ มาสั่ง
มื้อนี้สั่งประมาณ 5 โล 6 โลอยู่ดอก
ขาลูกค้าประจำครับ คุณยายลูกค้าประจำ
41 กิโลครึ่ง
เอา 41.5
ครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน จะจำ
เอานั่งก่อนยาย นั่ง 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 41.5
ตัวนี้ 30 พอดีอาจารย์
30 กิโล
ครับผม
มาตรฐาน
มาตรฐานพอดี ตรงเป๊ะ เดี๋ยวของคุณยาย ให้คุณยาย เอาคุณยาย 4 โลครึ่ง
4 โลครึ่ง
ครับ
5 โลไปโลด
4 โลครึ่งคุณยาย
ให้เราไป ค่ะ
130 100 เอาให้ 140 เลย
นั่น
ยาย เอาแถมให้นะ แถมกำไรให้
ป้า
ไม่ได้ทุนเนี่ย
สาธุ
เดี๋ยวเทกระสอบให้ครับ
สาธุ ให้อายุยืนยาว ยาวๆ ไปยาวๆ พอได้มาซื้อ
เอาจัก 100 ปีพอละยาย เหลืออีก 30 กว่าปี เอาสอบยายนะ
จักสองสามมื้อก็มานี่เด้อ หามัน
ครับ ครับ มาอยู่ มื้อนี้ว่าให้บ่าจักสองสามมื้อจังมาทางนี้ เพราะว่ามื้ออื่นผมสิไปทางเกษตร ไปทางเกษตรจัตุ เพราะว่าทางพุ้นเขาก็ปลูกคือกัน
ครับ ครับ คุณยายครับ สวัสดีครับ แข็งแรง แข็งแรงครับ
แข็งแรงครับคุณยาย
เฮาขายบักม่วงหิมพานต์นำกันตลอดไปแล้วต่อไปนี้ ยาวๆ เฮายาว
ๆ ครับอาจารย์มา
เอาสรุปยาวๆ เฮาบาดได้จักโลก็ว่างั้น
ครับ รวม เดี๋ยวรวมให้
30 กับ
30 กับ 41 ครึ่งครับ เดี๋ยว
70
เดี๋ยวจะรวมให้ โอ้ 71 อาจารย์ว่า 40 หาอยู่หลายอยู่เลย
<laughs>
41 จุด
เฮ็ดแบงค์นั่นแหละครับ ยาวๆ ครับ
ครับ
โคนยาวๆ โคน ด็อกเตอร์ได้ครับ นี่ครับ
30
ยาวๆ นี่ ผมในใจผมถือว่าเราเป็นด็อกเตอร์ในการทำมาหากิน หน้าบักม่วงหิมพานต์ก็ซื้อบักม่วงหิมพานต์นะครับ ไปพ้อรถห้าง ก็ได้รถห้างครับ มื้อนี้มาพ้อรถห้างของผมอยู่นี่ ก็สิไปเซ็ตเพิ่นแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะถามเมียเพิ่นก่อน
ครับ
<laughs> กับเครื่องหยังก็ยาวๆ เครื่องซักผ้าเนาะ เครื่องซักผ้า กับเครื่องซักผ้าห้าง <laughs> เดี๋ยวสิเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุนอยู่นี่ <laughs> กินกล้วยได้ยาวๆ เด้อ ครับ กับน้ำเด้อ มาหา มาเฮียนลูกเฮียนหลานก็กินกล้วยกับให้น้ำตาสิงไปขวดหนึ่ง ให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำเด้อ ครับ ยาวๆ
ครับ ให้อาจารย์อายุ
คือกันครับ
ขวัญยืน
คือกัน เหมือนกัน เหมือนกัน
ครับ 1,000
คูณแล้วเป็น
2,145 2,145 ให้เป็น 2,200 นะอาจารย์นะ
แล้วแต่ครับ ยาวๆ
ให้อาจารย์นะ
โอ้ มีบิลพร้อม
ที่บิลพร้อมตัวอาจารย์ ขาย ถ้าเป็นกิโล 2 กิโลบ่มีบิล มันน้อย
โอ้ รับทรัพย์ครับ รับทรัพย์
ครับ
เท่าไหร่ก่อนนี่
2,000
2,200
1,200 ธรรมดาเป็น 2,145 ให้
ครับ
2,200
โอ้ จะแม่นดีใจ ดีใจ บ่ขี้คร้านทำมาหากินนะครับ บ่หมิ่นเงินน้อย บ่คอยวาสนาเนาะ
ครับ
ยาวเนาะ
ครับ
ได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้ ให้ได้ทุกมื้อทุกมื้อ
ไม่คอยวาสนา
เอาให้พร
ดูดวงว่าจะรวยก็ไม่รวยสักที
ให้พรให้ลูกให้หลานได้ยาวๆ เอาว่า
อ้าว ให้อาจารย์อยู่
ทุกคน ทุกคนนั่นล่ะ ลูกค้าทุกคน
ให้ลูกค้าทุกคน ให้ร่ำให้รวย เฮงๆ อย่าเจ็บอย่าจน
คันมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเก่า คันอยากขายบอกเบอร์โทรศัพท์ครับยาวๆ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ 088 345 8896
ป๋ายาว
ป๋ายาว
<laughs> อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแฮงแข็งแรง ร่ำรวย
ครับ
ทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ